เสียไว้เป็นเรื่องของอนาคต
ตอนนี้
โอเค พอตกเย็นมาแม่ครัวคนเก่งอย่างน้าไก่ก็มาจัดทำอาหาร พอถึงวันหยุดบ้านพี่โบก็ไม่มีอะไรมากหาแต่ของกินกันเจ้าค่ะเช้ามาพี่โบกับพี่สาวพากันทำกล้วยเคลือบช็อกโกแลตของโปรดของพี่โบเอาไว้กินกันในครอบครัวเจ้าค่ะก็มีแบ่งไปขายนิดหน่อยสายๆมาก็จัดส้มตำเลยไอ้เจ้าหลานตัวป่วนเห็นส้มตำนี่วิ่งเข้าหาเลย
หา เช้า ก็ เอา ค่ะ ไอ เป็นทายาท
ตำรุ่นต่อไปวันนี้พี่โบตำแบบไม่เผ็ดมากไอ้เจ้าตัวป่วนกินได้ปากซีซัดนิดหน่อยถึงจะได้แซ่บสะใจไอ้เจ้าหลานตัวป่วนไปด้วยก็เผ็ดไปด้วยทั้งข้าวทั้งส้มตำแล้วก็กินน้ำจะท้องเสียไหมเนี่ยเสียไว้เป็นเรื่องของอนาคต
วัน ทำ กิน ทั้ง วันนี้จะ ท้อง ตอนนี้
หนูโอเค พอตกเย็นมาแม่ครัวคนเก่งอย่างน้าไก่ก็มาจัดทำอาหารสำหรับมื้อเย็นวันนี้เสียดายพี่โบมาไม่ทันอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ช่วงแรกเมนูที่น้าไก่คนเก่งทำวันนี้คือลาบปลาดุกเจ้าค่ะปลาดุกที่ได้มาจากพี่เคยมาเมื่อตอนกลางวันเจ้าค่ะใหญ่เบ้อเร่อเลยมาจากในสระของคุณตานี่แหละเจ้าค่ะบ้านไร่บ้านสวนรอบตัวอีหลี
สำ เสีย นี่ ให้ เมนู ก็ ปลา ไปตก ตัวใหญ่ ตก อยู่ ของกิน คุณยาย
ทวดก็มานั่งเมาด้วยนานจะมารวมตัวกันครบสักทีคนเก่งแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเจ้าพี่โบหนีไปกินแล้วนะไม่ทันคนอื่นเจอกันใหม่คลิปหน้าจึงแง่มันในเหรอบุยบุย
นานๆนะไก่ ทำ ค่ะ ไม่ ไว้เจอ นะ